รีวิวชุดปีกแห่งปรารถนาชุด 5 ดาวที่มาพร้อมกับความสามารถลอยตัวในเกม Infinity Nikki คุ้มค่าหรือไม่ มีความสามารถอะไรบ้าง ควรที่จะหาไว้หรือควรข้ามดี คลิปนี้ RABPINKS ได้ทำสรุปไว้ให้แล้วค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมน่าจะทราบกันดีนะว่าในปัจจุบัน Infinity Nikki ของเราได้อัปเดต patch ล่าสุดเป็นที่ 1.1 ฤดูกาลดาวตก พร้อมกับอัปเดตตู้เสียงสะท้อนใหม่นะอย่างอธิษฐานโบยบินสู่นภาทำเอาสายสะสมแฟชั่นอย่างเราๆนะกระเป๋าตังค์สั่นๆๆกันทั่วหน้าเลย แต่ถ้าสายฟรีเติมน้อยที่มีเพชรจำกัดล่ะ ถามว่าคุ้มค่าหรือไม่ที่จะเปิดเสียงสะท้อนในตู้นี้ หากใครที่ตัดสินใจจากความชอบนะคะก็ง่ายเลยคุณชอบหรือไม่ ถ้าชอบก็เปิด ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไป แต่ถ้าหากดูจากความสามารถชุดแล้วนะก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็น ชุดนี้มาพร้อมกับความสามารถลอยตัวค่ะ ซึ่งคุณจะได้เห็นชุดและเอฟเฟกต์ทุกครั้งที่กดลอยตัว ไม่ว่าคุณจะใส่เป็นชุดแฟชั่นอะไรก็ตาม แต่อย่าลืมไปตั้งค่าชุดในการกำหนดความสามารถก่อนนะคะซึ่งเมื่อเราตั้งค่าชุดแล้วนะ เราก็จะสามารถเลือกเปิดใช้ความสามารถพิเศษที่มากับชุดได้ สัมผัสการลอยตัวที่เบาและรวดเร็วบนนกกระเรียนกระดาษ แปลสั้นๆเลยก็คือมันจะบินเร็วกว่าปกตินั่นเองค่ะ ซึ่งจากที่ลองเทียบกันแล้วนะคะระยะทางที่น้องตกถึงพื้นเนี่ยเท่ากันเลย แต่เพียงที่เราจะถึงพื้นได้ไวกว่าเท่านั้นเอง ซึ่ง RABPINKS มองว่าเราสามารถที่จะใช้ในการเล่นอีเวนต์หรือลงมิติที่เน้นทำเวลานั่นเองนะคะแบบกระโดดปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บอย่างต่อเนื่องอะไรแบบนั้น และถ้าเทียบกับการที่ต้องใช้ความสามารถชุดกันกับตู้ใน patch แรกนะ ที่จะต้องกดย้ำๆๆๆให้ปีกกระพือลิสามองว่าชุดปีกแห่งปรารถนาเนี่ยใช้งานง่ายกว่า แต่ก็อย่างที่พูดไปนะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชอบของคุณผู้ชมก็แล้วกันว่าชอบหรือไม่ มาดูที่ด้าน status ชุดน้องกันบ้างนะคะชุดนี้หากอัพค่าเต็มสูงสุดเนี่ยจะได้ความ cool หรือว่าความเท่อยู่ที่ 16,415 แต้ม และ tag ชุดนะคะหรือว่าป้ายนะจะอยู่ในโหมดแฟนตาซีแล้วก็ขี้เล่น RABPINKS ได้ทำการใส่ชุดเซตของน้องอัพไว้ประมาณนี้เลยนะคะแล้วไปแข่งมิราคราวพร้อมกับเซตยูริก้าตามนี้ ผลที่ได้ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็น และถ้าหากคุณผู้ชมชื่นชอบและตัดสินใจที่จะเปิดก็ดูเอานะคะว่าควรจะหยุดตอนไหน เพราะว่ายิ่งอัปเกรดไปเรื่อยๆก็ยิ่งสวยขึ้นอะไรแบบนี้ แต่จะหมดเยอะเช่นกันนะ ยังไม่หมดแค่นั้น ความพิเศษที่มากับตู้นี้นะ คือหากคุณเปิดจนครบ 160 ครั้ง คุณจะได้สิ่งที่เรียกว่ากรงนก ซึ่งตอนแรกลิสาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะเลยต้องเป็นหนูทดลองเพื่อคุณผู้ชม บอกเลยว่าเปิดเองเจ็บเอง no spon นะจ๊ะ เมื่อได้มานะเขาจะให้เราติดตั้งไว้ที่แถบคีย์ลัด เราสามารถที่จะกดเรียกใช้ แล้วก็นำน้องกรงเนี่ยมาไว้พื้นที่ที่เราอยากจะวางได้ แต่ต้องพื้นที่กว้างพอด้วยนะ จากนั้นนะคะน้องก็จะออกมาแบบนี้เลย เราสามารถที่จะไป interact ได้ เอาไว้ถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละ มาสรุปสั้นๆกันเถอะนะคะว่าคุ้มค่าหรือไม่ RABPINKS มองว่าคุ้มค่า เพราะว่าเราจะได้เห็นชุดและเอฟเฟกต์ตลอดเวลาที่เราลอยตัว แม้ว่าเราจะใส่ชุดแฟชั่นอื่นๆ ส่วนทางด้าน status นะคะในบรรดาชุดความเท่ที่มีเนี่ยจะมีชุดที่เป็น 4 ดาวแล้วก็ 3 ดาวซะส่วนใหญ่ และแน่นอนนะคะว่าต่อให้เราอัปเกรดจนเต็มก็ไม่อาจจะเท่าเทียมคะแนนชุด 5 ดาวได้ RABPINKS เลยมองว่ามันควรที่จะเปิดติดตู้เสื้อผ้าเราไว้สักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะคะทั้งนี้ขอย้ำแล้วกันนะคะว่าอยู่ที่ความชอบส่วนตัวของแต่ละคน อันที่ลิสาชอบบางท่านอาจจะไม่ชอบก็ได้ ลองพิจารณากันดีๆนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วเล่นเกมเอาที่เราสนุกพอค่ะ